ตอนที่ 2 การยกระดับของสหรัฐ ปี 1964 สหรัฐอเมริกาได้รับรายงานว่า เรือรบของตนถูกโจมตีในอ่าวตังเกี๋ย เหตุการณ์นี้ถูกใช้เป็นข้ออ้างสำคัญเพื่อส่งทหารเข้าสู่เวียดนามเต็มรูปแบบ กองทัพอเมริกันหลั่งไหลเข้ามา ทั้งทหารราบ ปืนใหญ่ และโดยเฉพาะเฮลิคอปเตอร์ Huey ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของสงครามครั้งนี้ ภาพของ Huey บินต่ำเหนือป่าเวียดนาม ส่งทหารลงสู่สมรภูมิ คือภาพจำที่ทั่วโลกไม่อาจลืมได้ ในเวลาเดียวกัน สหรัฐเริ่มปฏิบัติการ Rolling Thunder การทิ้งระเบิดเวียดนามเหนือครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เสียงระเบิดและเพลิงไหม้ถล่มหมู่บ้าน โรงงาน และแม้กระทั่งเส้นทางคมนาคม แต่แม้สหรัฐจะใช้พลังอำนาจทางทหารอย่างเต็มที่ ศัตรูที่พวกเขาเผชิญหน้า ไม่ใช่กองทัพแบบเดิมๆ หากเป็นเงามืดที่หลบซ่อนอยู่ในป่า และนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามที่สหรัฐไม่เคยคาดคิดมาก่อน